สวัสดีครับค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูเจาะลึก 2026 RANDR Missile Launcher ระบบยิงจรวดรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเปลี่ยนโฉมเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ เราจะพาไปดูดีไซน์ภายนอกอันดุดัน สมรรถนะที่ทรงพลังภายในที่ทันสมัยฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยราคาประมาณการและบทสรุปท้ายคลิปอย่าลืมดูจนจบนะครับ ค่ะ EXTERIOR ภายนอกของ RANDR Missile Launcher 2026 ออกแบบมาอย่างดุดันและล้ำสมัยเน้นความแข็งแกร่งและพรางตัวเป็นหลัก ตัวรถหุ้มเกราะด้วยพื้นผิวทรงเหลี่ยมแบบสตีลเคลือบสารดูดซับเรดาร์สีเขียวทหารด้านหรือสีทรายสำหรับสภาพแวดล้อมทะเลทราย แท่นยิงจรวดขนาดใหญ่ติดอยู่บนแชสซีแบบออฟโรดที่ทนทาน พร้อมระบบไฮดรอลิกสำหรับการค้ำยัน LED Tactical Lighting และเซ็นเซอร์ล้ำยุคเสริมภาพลักษณ์แห่งอนาคต ออกแบบมาเพื่อความทนทานและการใช้งานจริงในสนามรบ Performance ด้านสมรรถนะถือว่าโดดเด่นมาก RANDR ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้า ให้กำลังดีเยี่ยมพร้อมลดการปล่อยความร้อนเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับด้วย IR ช่วงล่าง 8x8 แบบอิสระช่วยให้วิ่งได้ในทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือหินระบบยิงจรวดเป็นอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ปรับหมุนและยกขึ้นลงได้อย่างรวดเร็วแม่นยำ จรวดเองใช้ระบบนำวิถีทันสมัยด้วย AI การเชื่อมต่อดาวเทียม และการสร้างแผนที่ภูมิประเทศโหลดจรวดใหม่ได้เร็วพร้อมคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงหลายเป้าหมายพร้อมกัน Interior ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบมาเพื่อการควบคุมและสั่งการขั้นสูง ตัวห้องโดยสารหุ้มเกราะเต็มรูปแบบ พร้อมระบบป้องกัน NBC นิวเคลียร์ Biological Chemical ภายในมีที่นั่งตามหลักสรีระและแดชบอร์ดดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมหน้าจอหลายจอสำหรับการนำทาง เล็งเป้าและเช็คสถานะระบบ มีจอสัมผัสและระบบสื่อสารปลอดภัยสำหรับประสานงานกับศูนย์บัญชาการและหน่วยอื่น ๆ แม้จะเป็นยานพาหนะทหาร แต่ก็มีฉนวนกันความร้อนระบบควบคุมอุณหภูมิและเบาะลดแรงสั่นสะเทือนเพื่อความสบายในภารกิจยาวๆ เรื่องความปลอดภัยจัดเต็ม เกราะป้องกันแรงระเบิด ระบบกรอง NBC ระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องโดยสารและห้องเครื่อง ระบบต่อต้านภัยคุกคาม เช่นจรวดหรือโดรน ขาค้ำไฮดรอลิกเสถียรแม้บนพื้นที่ไม่เรียบ การสื่อสารเข้ารหัสเพื่อป้องกันการดักฟังหรือแฮก ระบบไฟสำรองและวงจรซ้ำซ้อน Redundancy สำหรับความปลอดภัยสูงสุด ราคาอย่างเป็นทางการมักเป็นความลับทางการทหารหรือขึ้นอยู่กับสัญญา แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าหน่วย RANDR Missile Launcher 2026 1 ชุดจะมีราคาประมาณ 5-12 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และสัญญาการสนับสนุน หากซื้อเป็นชุดพร้อมฝึกอบรมและซ่อมบำรุง มูลค่าโครงการอาจสูงถึงหลายร้อยล้านดอลลาร์ นี่คือรีวิวเชิงลึกของ 2026 RANDR Missile Launcher ยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยเพื่อการรบยุคใหม่ คิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวเทคโนโลยีทหาร ยานพาหนะรบและอาวุธยุคใหม่อีกมากมายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ค่ะ